พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า อนาคตของ KTM นับจากนี้ไป ยุคที่ สาม จะเป็นอย่างไร จะไปได้ไกลแค่ไหน จะไปยาวตลอดรอดฝั่งหรือไม่ มีบางท่านสอบถามถึง สองร้อย Duke ครับว่าทำไมไปที่โชว์รูมแล้วไม่มีรถโชว์แต่อย่างใด เห็นเปิดราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท อดจะไม่ไหวครับ และก็มีบางท่านสอบถามถึง สามเก้าศูนย์ Adventure เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure ไปที่โชว์รูมแล้วไม่มีรถเช่นกัน มันยังไงกันแน่ครับ จากการสอบถามไปยัง KTM ล่าสุดนั้นก็ปรากฏว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม ได้มีการส่งรถไปที่โชว์รูมแล้วก็คือ อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ Duke และก็ สามเก้าศูนย์ Duke และในช่วงหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีการส่งมอบรถไปที่โชว์รูมก็คือ สามเก้าศูนย์ Adventure และ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure รวมถึงรุ่น R ด้วย ขณะที่ตัว สองร้อย Duke ที่หลายคนสอบถามกันเข้ามานั้น จะเริ่มทยอยส่งมอบตั้งแต่วันนี้ แต่ว่ากว่าจะถึงโชว์รูมทั่วประเทศคาดว่าประมาณต้นเดือนพฤษภาคมครับ ล็อตแรกจำนวน หกสิบ คัน ล็อตที่สองอีก หกสิบ คันตามไป ก็คาดว่าจะไม่เพียงพอต่อการจำหน่าย เนื่องจากราคาของมันนั้นเย้ายวนใจเหลือเกิน จุดเด่นของ KTM สองร้อย Duke ก็คือว่ามันเป็น sport naked ที่มีดีไซน์แหลมคมโฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ double cam สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตร upside down หน้าเป็นของ White Power โช้คอัพหลังเดี่ยวของ White Power เช่นกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันมี เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังครับ นับได้ว่า สองร้อย Duke นั้นมีความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่งกับแบรนด์ KTM ที่มีราคาไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ส่วนคำถามที่หลายคนอยากให้ผมช่วยยืนยันหน่อยครับว่า ยุคที่ สาม ของ KTM ในเมืองไทยนั้นจะเป็นอย่างไร ต้องบอกอย่างนี้ครับ จากการพูดคุยกับทางผู้บริหารของ KTM รวมถึงผู้บริหารสูงสุดที่เป็นเจ้าของ หรือเป็นผู้ถือหุ้นของ KTM ในเมืองไทยนั้นก็ปรากฏว่า บริษัทแม่ทั้งบาจาร์ทั้ง KTM ที่ออสเตรีย ต่างก็ให้การสนับสนุนเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งผิดไปจาก สอง ยุคแรกที่ผ่านมาทั้งคุณค่าคอร์ปอเรชั่นและเบิร์นรับเบอร์ สังเกตได้จากการที่ KTM บาจาร์และฮัสควาน่าได้ออกงานมอเตอร์โชว์และมอเตอร์เอ็กซ์โปติดต่อกันถึง สาม ครั้ง โดยใช้งบประมาณจากทางต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือ เพราะว่าการเปิดตัว ยุคที่ สาม นี้ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ ถ้าบริษัทแม่ไม่ช่วยเหลือนะครับ การเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปทำได้ยากมากครับ ดังนั้นสรุปได้ว่า ความช่วยเหลือของบริษัทแม่ทั้งอินเดียและออสเตรียนั้น หมายถึงความมั่นคง ความยั่งยืนของ KTM ในเมืองไทย จากนี้ไป ใครหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องของอนาคตก็บอกได้เลยครับว่า ครั้งนี้จะมีความมั่นคงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสำคัญที่สุดก็คือตัวผู้บริหารของ KTM ในยุคปัจจุบันนี้ จากการสอบถามพูดคุยด้วยแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เป็นอดีตผู้บริหารเก่าของทางค่ายญี่ปุ่นค่ายหนึ่ง วันนี้เข้ามาดูแล KTM บาจาร์และฮัสควาน่ามีมุมมองวิสัยทัศน์ ความเข้าใจ และการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง สรุปก็คือว่ามีความรู้ความชำนาญในวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างดี มีประสบการณ์ที่ทำงานมาแล้วหลายปีนะครับไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเรื่องของการวางแผนงานขายและการตลาดนั้นถูกต้องตามวิธีการที่ควรจะเป็น สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ connection การที่ได้ผู้บริหารมืออาชีพในวงการมอเตอร์ไซค์มาทำงานนั้น นั่นหมายถึงการมี connection ที่ดีกับทางโชว์รูมของมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ ต้องอย่าลืมครับว่าการสร้างเครือข่ายของ dealer นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไปจับกับ dealer มือใหม่ ก็เหนื่อยเช่นกันครับในการบริหารงานขาย แต่ถ้าเป็น dealer ที่มีประสบการณ์มาบ้างแล้ว มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว ทุกอย่างก็เดินหน้าไปด้วยโดยง่าย เปรียบเทียบกับผู้บริหารของ KTM ในยุคแรก ผมบอกอย่างนี้เลยครับว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมจำได้ดีครับว่า ผมพูดคุยกับทางผู้บริหาร KTM ในยุคของคุณค่าคอร์ปอเรชั่น สอบถามว่าทำไมราคาของสองร้อย Duke ถึงวางไว้สูงมาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนสองร้อย Duke T นั้น สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คำตอบที่ได้ก็คือ มีการอ้างถึงภาษีนำเข้ากว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยครับว่าเป็นการอ้างที่ไม่ถูกต้อง สร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนทั่วไป ใครที่ซื้อสองร้อย Duke ในช่วงนั้น ต่างก็คิดว่าภาษีนำเข้าสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความจริงแล้วเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในช่วงนั้นมีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ซื้อ KTM มาขับขี่แล้ว ประสบปัญหาเรื่องของจดทะเบียนไม่ได้ สืบเนื่องจากว่าทาง KTM ในเมืองไทยนั้น ได้มีการนำรถเข้ามาขายโดยไม่ได้ผ่านการตรวจสอบค่าไอเสีย หรือสมอของเมืองไทย โดยเป็นการนำเข้ามาขายก่อน แล้วก็มีการจดทะเบียนตามหลังไป แต่สุดท้ายจดไม่ได้ ก็มีการแก้ไขด้วยการจดแบบสีเทาๆ จดเป็นคันๆ กว่าจะจดได้ก็ข้ามปี และหลายคันก็จดไม่ได้ด้วย นี่คือการบริหารงานที่ต้องบอกว่า ขาดความรู้ ขาดความชำนาญ ขาดประสบการณ์อย่างแท้จริง ส่งผลเสียต่อแบรนด์ ต่อผู้ใช้ที่มีความมั่นใจในแบรนด์ แต่สุดท้ายแล้ว ได้รับผลที่ผิดความคาดหมายไปอย่างมากมาย หรือแม้แต่รถมอเตอร์ไซค์สามล้อที่ชื่อว่า Can-Am Spyder ที่มีการเปิดตัวพร้อมกันกับ KTM ในเวลานั้น ผมก็มีการสอบถามและท้วงติงไปที่ผู้บริหารของ KTM ในเวลานั้นครับว่า รถ Can-Am Spyder จะไม่สามารถจดทะเบียนในเมืองไทยได้เพราะว่ามันผิดเงื่อนไขผิดหลักการ แต่ทางผู้บริหารของ KTM ก็ยืนยันครับว่าจดได้แน่นอนไม่มีปัญหา การเปิดตัว สอง รุ่นแรกก็คือ อาร์ ที และ อาร์ เอส มีคนจับจองไปมากมายถึง ยี่สิบ คัน มูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ผ่านไป หนึ่งถึงสอง ปี มีคนที่ซื้อไปขับขี่แล้วมากกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คัน ประมาณการว่านะครับเฉียดหนึ่งร้อย คันเลยทีเดียว แต่ปรากฏว่ารถทุกคันนั้นไม่สามารถจดทะเบียนได้ จดแบบมอเตอร์ไซค์ที่มีสองล้อก็ไม่ได้ จดแบบสามล้อเครื่องที่มีสามล้อก็ไม่ได้ ทุกอย่างผิดเงื่อนไขหมดครับ สุดท้ายทางคุณค่าคอร์ปอเรชั่นต้องมีการเรียกคืนรถทุกคัน หลายคนขอเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ แต่หลายคนขอเงินคืน สุดท้ายนะครับก็มีการ ขาดทุนเรื่องนี้ไปมากมาย ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท เพราะว่ารถคันหนึ่งนั้นมูลค่าต่อคันนะครับประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าบาท ก็จะเห็นว่านะครับการบริหารงานโดยผู้บริหารมือใหม่ ที่ขาดความรู้ขาดความชำนาญ ขาดประสบการณ์ในวงการมอเตอร์ไซค์ทำอะไรก็ผิดหมดครับ และนี่ก็คือความผิดพลาดของคุณค่าคอร์ปอเรชั่นกับการบริหารงานขาย KTM ในยุคแรก นับเป็นกรณีศึกษาที่หลายคนต้องเรียนรู้ต่อไปในอนาคต เรื่องราวของ KTM ยุคที่สามจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ